เอาเฮ้ ย้อนกลับมาภายในราชฐานของพุกามประเทศกันอีกครั้ง
ไม่รู้ว่าป่านนี้ กองทัพของนรธาจะเป็นเช่นไรบ้าง
เสด็จพ่อ ไม่เชื่อในฝีมือ ของเชลยศักดิ์นรธาอย่างนั้นหรือเพคะ
เราก็อย่าประมาทไปนะลูกนะ
ให้กระหม่อมฉันไปดีกว่าพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันเนี่ยคิดว่าการศึกครั้งนี้อาจจะได้รับชัยชนะ หรือว่าอาจจะพ่ายแพ้ก็ได้แต่ถ้ากระหม่อมฉันไปเองได้รับชัยชนะกลับมาแน่นอนพระเจ้าค่ะ
จะไม่ต้องไปแล้ว อยู่กับเราเนี่ยแหละนะ อ้าว นรธา เจ้ามาพอดีเลยไปอย่างไรบ้าง ศึกครั้งนี้เจ้าได้รับชัยชนะกลับมาหรือไม่
กระหม่อมชนรธา ได้นำชัยชนะ กลับมาถวายให้กับองค์นบดีได้แล้วพะยะค่ะ
เข้าไว้ใจคนไปผิดจริงๆอ๋อ และนี่
น่าระรื่นใช่ไหม
เจ้ามนทยาอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไอเตียวพอ มันทำกับลิเกศูนย์ศิริกิติ์อย่างนี้ ไป ไล่กูจังเลยใช่ที่น้องกูไม่ได้บวชอยู่นี่นี่ เหนื่อยใจวะ
ขอเดชะ
เป็นอย่างไรบ้างเจ้านร
ก็เสร็จศึกมาแล้วพระเจ้าค่ะได้รับชัยชนะกลับมาด้วยพระเจ้าค่ะ
ได้ชัยชนะกลับมาด้วย
พระเจ้าค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นชัยชนะของนรธาไม่ใช่หรือ
ก็กระหม่อมก็ไปร่วมด้วยพระเจ้าค่ะนี่
ก็ดี
สู้เต็มที่เลยนะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
ในระหว่างกลางทางจะเดินทางกลับมา คิดมาบ้างหรือยัง ว่าอยากได้อะไร
กระหม่อมฉัน คิดได้แล้วหรอพะยะค่ะว่ากระหม่อมฉันต้องการสิ่งใด จากชัยชนะในครั้งนี้ กระหม่อมฉันนรธา ต้องการ อีราวดีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
ไอ้นรธามึงพูดอะไรวะ
อ๋อ
อาดา มึงพูดอะไร
อยากจะได้อิราวดีเป็นคู่แต่งงาน
พะยะค่ะ
อิราวดี พ่อเห็นว่า นรธาเป็น
หม่อมชนีรวดี ตกลง จะแต่งกับนรธาเพคะ
องค์หญิง
คนที่เสียใจ
เออ
ทัศนี
นี่พ่อไม่ได้บังคับนะ
เพคะเสด็จพ่อ
เมื่อเจ้ามีใจรักกัน พ่อก็จะไม่ว่า จะไม่ห้ามใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเจ้าปายะ รับหน้าที่ จัดเตรียมรำพิธีอีกสามวันข้าจะจัดงานอภิเษกสมรสระหว่างนรธาและอิรวดีไปลูกเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
คนที่เสียใจอีกคนคือมังมนทยานเองเพราะเขามีใจรักองค์หญิงอยู่แล้ว
องค์หญิงเดี๋ยวองค์หญิงจะ องค์หญิงเดี๋ยวก็ฟังกระหม่อมองค์หญิง
คุณไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้
แล้วมึงพูดอะไรออกไปตอนนี้ทัศนียางอนไปแล้ว
สัญญา
ตามไม่ง้อ พี่ปายะ พี่ เดี๋ยว พี่ปายะ มันคืออะไรอ่ะพี่ แล้ว องค์หญิงเขาจะแต่งงาน แล้วผมอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมสร้างคุณงามความดีมาตลอดเลย แล้วทำไมอ่ะพี่ทำไมมันต้องจบแบบนี้อ่ะ
ใช่
พี่
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำมาในชีวิตทั้งหมด กูรู้ว่ามึงไม่ได้ทำเพื่อใคร มึงทำเพราะว่ามีใจรักให้กับองค์หญิงคนเดียว แต่มึงดูเงาหัวตัวมึงเองบ้างไอ้มนทยา มึงก็รู้อยู่เต็มอก ว่าองค์หญิงเนี่ยเขาไม่เคยรักมึงเลย ไม่เคยแม้แต่จะเหลียวตามองมึงด้วยซ้ำ กูเตือนมึงแล้ว ให้รู้จักว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำมันเป็นยังไง แต่มึงไม่เคยฟังกูนี่ แล้ววันนี้มึงมาร้องไห้ กูเป็นพี่นะกูเห็นมึงร้องไห้แบบนี้นะ กูก็ทนไม่ได้หรอก แต่กูทำได้แค่เพียงจะเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้ายในมนทยา ให้มึงตัดใจจากองค์หญิงซะ ถ้ามึงทำไม่ได้ มึงกับกู ไม่ต้องมานับถือกัน
พี่ปายะเดี๋ยวดิพี่ ฉันก็รักของฉันนะพี่ เดี๋ยว แกกลับมาก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ รักไม่บอก หลอกกันตั้งนาน ปล่อยให้ ฉันฝัน มากมาย ที่แท้ ถูกมอง เป็นแค่กอกลัวสาย ต้องนั่งใจหาย กินแหว เจ็บนี้ขอจำไม่ทำซ้ำสอง มนมอง น้ำตา ต้องน้อมกลับมา สงสารหัวใจ ที่ไปถูกตีราคา เท่านี้ ก็เจ็บหนักหนา ข่าวหน้า ไม่กล้า อีกแล้ว
เจ้า มังมุทยาต้องมีความเสียใจต้องผิดหวังหญิงที่เขารักจะต้องไปแต่งกับเจ้าหนุ่มนรธา